เอ้า สูปล่อยกูนั่งผู้เดียววะสู
ผู้เดียวก็นั่งไปตัว
บักไนมากินเหล้าเป็นหมู่กูไหม
ฮะ
มากินเหล้าเป็นหมู่กูไหม
ตัวยังไง
กูมีหมู่กินเหล้าไหมมากินเหล้าเป็นหมู่กูแน่ดิ
มึงบอกเองได้หยด มาจะยศเพื่อนไหม กินก่อนเลือดตัวน่ะเรากินน้ำลังวะ เอาเพื่อน เอาแม่เพื่อนเมื่อกี้หาหมูกินเหล้าอยู่ เอาเพื่อน
เอ้าบักนี่หมากแก่ใช่ปะ
เอาเจอกันยังขอยใส่เมื่อกี้นี่
กูบอกว่ากินเหล้าเป็นหมู่
กับหมูวันละนี่เอิ้นเพื่อนเพื่อนอยู่นี่บ่ได้กันได้จะค้ำได้นี่
เอ้ามากันนี่แม่ เฮ้ยกูละเงิด เขากินเป็นเพื่อนกินเป็นเพื่อนคือหมายถึงกินซุมกัน
นั่นว่าพวกเขาใจอันเดียวกันก็ไปต้นหักเจ้านะ
เอ้ามากันนี่
ไปยุ่งกันเลยหุ่นมาใส่อินไป วู้ กินผู้เดียวโหลด
โอ้ กำ